อีหยังนี่เออ
หืม
อีหยังเง
หืม
อีหยัง
กล้องวิดีโอ
เฮ็ดให้มองอีหยัง
บันทึกภาพไว้ปะ น้องแนมเห็นอยู่บ่
เออ พ่อเจ้าเออเบิ่ง
อ๋อพ่อเบิ่งแล้วเดี๋ยวพ่อเบิ่ง
พ่อเจ้าเออ
หืม
ถือไปเห็นแน่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโออยู่ ไปขึ้นไปข้างบนน่ะน้ำตาแล้ว
น้องน้องจะจับหางน้องถือมือเดียวอะไรน้องน้องหนัก ไม่อยากตกบันไดค่ะ
อ๋อ ถ่าพี่ก่อนเอาไป
พ่อเจ้ามา พ่อเจ้าเอากล่องมา พ่อเจ้าเอากล่องจัง
อืม
อืม
อืม โอ้สุดยอดเลย สูงกว่าหอแก้วอีกเด้นี่ นั่นหอแก้วอยู่หั่นน่ะ เขามโนรม อำเภอเมืองมุกดาหาร
อ้าวพ่อเจ้าเอากล่องมานี่ บัว หนูจะโดดไปด้วย
จับดีๆนะน้องยายกล้องรุดมือเลยครับ
ตั้งเอามาส่งเนี่ย
ตื่นเบิ่งน้ำแน่ลูกแล้วอย่าแย่งกันแล้วมันจะรุดมือแตก มามาน้องตา
ตาตาอุ้มตาอุ้มน้องลงไปเด้อว่าน้องอยาก ตาก็ไปดู ไปน้องมาน้องมาข้ามก่อน น้องอยากไป
เห็นไหมว่าจูนมันไกลวะไกลกับมากว่า
โอ้ย
ไหน
สุดโขงเลย
ตาว่าจองเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องจองเบิ่ง เนี่ย ขอลูกขอ
อืม
แสง
มันถ่ายภาพนิ่งไม่ค่อยได้ เก็บภาพความทรงจำเก็บไว้เป็นวิดีโอดีสุด อ้าว <laughs> สวยดี
เออมีปลาปลาน้อยด้วย
อืม วิวบนเขาก็สวย เห็นทั้งเมืองเลยนะ มา โอเค หิวข้าวอะ หิวละ เออ หิว อยากกินข้าวแล้วอืม
ลักเม็ดบ่เก็บก็บ่เก็บอีจูน
เห็นปะ
อ่าคอยจนคอยถือแสไตหลีน่ะตีมันขึ้น จังเศร้า
อืม
นี่บอกบอยตีไม่บูจนว่าสัน เขียวปื้อๆเพิ่นจังซี่
อิหยัง
เอาแก้วไหม
เอาน้ำโคกมาให้ตากับยายพ่อ
น้ำแข็ง
หนูจะขีบน้ำแข็ง
คอยแม่ขีบขึ้นล่ะ
เออ
หนูจะ
อืม
เอาให้น้ำโคกให้ตาแล้ว น้ำโคกก็เปิด
อืม
ไหน
เบอร์น้ำโคกว่ะ
เปิดเปิดอันเดี๋ยวเปิดให้ น้องคือว่าไปเขากล้องอ่ะลูก น้องไปนั่งข้างตาก็จะเห็นหนูนี่อยู่นี่ นั่งอยู่ลำพอบ่เห็นเด้
เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งมันดับเดี๋ยวเพิ่ง
เอามือไปจับที่ละจ้ะ
แม่จับ
อย่างเงี้ยเห็นปะ
เฮ็ดหน่อยเฮ็ดเล็กกับพิษวัดเนาะนี่เนาะ
ไปนั่งน้ำตาก็จะเห็นเห็นหน้าเจ้าของไป
อะไรเห็นมันกับน้อง กับน้องก็คิดบัดนะ
ใช่
อืมพาลูก
นี่มันย่านว่าเขาเว้าน้ำน้องหลายตัวนะ
ไปนั่งไปนั่งจะเห็นหน้าไป
เออ
ไปนั่งไปนั่งข้างตาไป
น้องหลายตัวเลยน้องเห็นหยังก็ได้วิดบัดด้วยกัน
อืม เห็นล่ะ
นี่ไงค่อยๆเด้อ
โอ้แม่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 มันจะ
อย่าเห็ดหล่นเด้อล่ะค่อยๆเด้อ
ไอ้บอกแกมันหล่นเด้อน้องพ่อตะวันถาใช้อันไม้ว่ะใช้อันไม้จังกลับไป มันมันเบิดแล้วจังกลับไปเออใช้ตัวนี้บาดเออ
นี่บ่เฮียนแม่นี่นั่งขาย
หยุดหยุด
จักมากจะทั้งแบบ
นั่นเห็นหมอนกระบกลงหลายๆแก้วพอเห็ดแนวนี้จังบ่หล่น พ่อเลยซ้ำพ่อเลยถึงพ่อเลยนะ
อันนี้ใส่นิดนึง
อืมเอาละพ่อมามาตาแก้วนึง
ไปแบบเงียบๆโจ้กินน้ำยัง
อืมข้าวต้ม
น้ำ
จังไหนเอา
เปล่า
ไม่เอาเดี๋ยวต้องเลือกเป็นยังมันซ้ำกันเบิด
มาเอามามัน มามาตาจะได้ให้ตาจะได้นะ
กินขนมเสย
บ่กินก็บ่ต้องกิน
ตาจะได้ให้นะ
น่ะ
มันว่ามันบ่เต็ม
อัดมันเนี่ยนะหาจักปะ
เอาน้อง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 พากันเลยนั่นของหลายกว่าหลายกว่า
ก็สองแค่อะไรไปทางย้ายน่ะ
พี่จูนย่านน้องเดี๋ยวหลายกว่าพี่จูนก็เติมอีกคือกัน
พอแล้ว
เติมรถได้ให้มันล้นเด้อ
มาปิดฝาบัด ฝากระติกบ่มีบ่
ซ้ำกัน
อืม
มันจังละลายเร็วติ
ซ้ำกันน้องซ้ำกัน
มาฟุ้งขอบไป
พ่อเนี่ยมึงไม่ได้สั่ง
เอามาให้ยาย
มันได้มันล้นนี่น้องมันจะล้น ใช้เหตุตาหนังตามันกินไปแล้ว
อากาศดีเนาะ
เดี๋ยว ใช้เหตุตาเนาะ
อืม เออแม่แม่เออแม่เออประมาณเออแม่แม่กินน้ำก็เยอะตัวเออน้ำมันพอหรือแม่ยังไม่เติม
ครับครับว่าเติม แม่ว่าเติมตาเขาว่าต้องเติม
ไปเยอะ
อืม
ใช้น้องทั่วเห็น
อยู่ที่นี่แหละ <coughs> เดี๋ยวจะเปิดให้พี่จูนเบิ่งเบิ่งนำกัน จะลง YouTube ให้
มันหวานเป็นบางเม็ดไหม
อืม
มันบ่หวานชูนั่นเลย
ใส่นี่เลย
มันดับเหรอ
ต้มใส่ดีน้ำตาล
อืมมันบ่ได้ขม
ใส่บ่หลายมันบ่ขมได้ดีน้ำตาลมันน่ะเป็นหวานๆอยู่ ไปดูดเปียงลองเบิ่งบ่เสีย
มันหวานเป็นบางใน
ต้มไปได้หลายให้ตัวสุกแล้วสุกไปขายอยู่อ่ะ
อืม หารายได้พิเศษ
อืม
เอากระดาษมากันนะ
สุกแนวใดก็สุกแล่นเลยว่ะ
พ
<laughs> สุกรอบบ้านบ่บ่เว้าจักความว่ะ
นักงาน พนักงานราชการลาดูก็ครู โรงเรียนเนี่ย
ล่ามันได้ขึ้นนั่นขึ้นนี่ว่ายัง มีติดสอบอยู่บ่
ไปถึงคือเก่า
เอาเจอเชฟลองเปิดคน
มันดับแล้วบ่
สู่คนเอาโลด
ตัง
ตั้ง
ห่วย
ตั้งผู้น้อยผู้ใหญ่เด้ นี่แหละ
บ่บ่บ่
เออตักต้ม เล็กน้อยมันบ่กินดอกต้ม
อืม
ไม่ให้น่ะกิน
มากินนี่ลูกมา น้องมากินมา ก็นะ
หนูบอกใครมา
มากินนะ
จิ้มอันหวานที่ละดำๆเนี่ย
เนี่ย
ของหวานเนี่ยน่ะ
เดี๋ยวหนูเหลือกก่อน โอ้ย โอ้ย อันไหนเป็นจานใหญ่อ๋อย เขาให้เนี่ย เอา ตับ เอา เอากับเขา ปั่น
ตังมาพี่อย่าไปแนวนั้นมาพี่
ที่มันเนื้อแซ่บก็กัน
เอาเหนียวให้ได้ อันนี้
อื
เนื้อมันเนื้อมัน
อย่าเดือนะเกิดต่าง
ก็ต้องหยิบให้มันมันจางสีนี่เนี่ย
จิ้มนี่แซ่บ
มันบ่กินขนม บ่กินแม่นบ่หยิบ
มันมากินแนวมัน
มบีเอาเหนือก่อน
มันอยากมันอ้วนบ่
อืม
มันบ่แซ่บ
มันอยากเป็นหมูขี้สีก
กระดูกยำบ่
เขาต้องเขาเห็น
เอาไว้นี่เด้อ ไม่ให้หมา
อาหาร
กัดมือแบบ
แต่ว่ามันเป็นแกงกับ ว่างอยู่ด้วยนะ แต่อยู่ในมุกดาหารที่จะ
เจ๋บ่อยู่เว้ย จัด
อืม
ตาน้ำมันโค้ง
อืม
มันหันโค้งเชื่อว่า
อืม เสือบ่
อืมไม่ไปจานเอาน้ำแข็งมาว่างเลยนะ
อีหลีมือได้ยิน
เอาใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งมาว่าง
อิหยัง
ว่างลง อืมละแค่ได้เองแบบ
ฮะ ใส่ก็แล้ว
มึงอย่าสูมาอันนี้เด้อ กูสิบอกมึงนี่ไปน้ำเขาดิ เอาบ่
ห่วยมันคือเป็นหยังเชื่อ
ตกกับร่างเลย
เขาคือเขาตากลม
กระตากลมเดี๋ยวลมพัด อยู่ในกล่องมันนี่เอามันก็ลมพัดขี่มา
ไม่เห็น
นี่ข้างหลังอ่ะ
ว่าเขาหนาล้นเนาะ
อืม
เอาอย่างนั้นร้องอย่างนี้
ตั้งยายบอก ขึ้นไปเอาของเขากล้องไม้มากันนะไป อยู่รถเฮา อยู่รถลูกอยู่ทางหลัง
อยู่ข้างหลัง น้องขึ้นข้างหลังเราไปเอามาด้วย
อืม เป็นยังไง
บอกอีนี่หยังก็บอกน้องปั๊บเปิด เลยหูจัก
จบ
อืม นกได้วะครับนกมา
จ้าจับค่ะ
โอ้
เออโดนหมอ
ใช้เข้าเจ้าต้องใช้เข้าไปนั่น
ได้ปะ
เดี๋ยวเด้อโอเคได้อยู่
เป็นหยัง
ไป โอ้เฮ็ดเป็นนะ
อืม
ไปลูกแลน
อยู่อยู่ป่ะส้มตำ
ฟังไปละ
ส้มตำเพิ่มนะครับ เอาแบบโคกเกาส้มตำนะครับ เพิ่มจานหนึ่ง
ไม่ขนมจีนได้ป่ะฮะเนี่ย
ขนมจีนมีไหมครับ ขนมจีนน้ำนะครับ อืม โอเคเลย
ยายบอก
ส้มตำโอเค
มันคืออย่าง
โอ้ยหันละถึงอยู่
อืมอืมเดี๋ยวคุณท่าน
อ๋อ
หมดเลยเอาเอาไว้
เห็นทำไมโอ้ย
อืมจับ
บอกง่ายอยู่เลี้ยงบอก เราคือพอแห้งง่ายอีนี่บอกปานใดก็บ่สน
รู้บ่
ว่าแม่นหยัง
อืมบางคน
อืมเก่งหลายเก่งหลาย
อืม
ต้องให้พ่อ
เก่งหลายเรื่องอะไรอันความจะทำไหม
ไปลูกอืม
แม่เอาอยู่ป่ะ มาป่ะ
เอาแต่น้ำ
ต้นเก่งหักหัก
ป้าบ่เอาหรอป่ะ
โอเค โอเคกว่าร้านทางพุ่นเนาะ แต่ว่าทางปีเฮาบ่ค่อยได้มานั่ง เพื่อก่อนไปกินแต่ฟังพุ่น
อืม ตอนนั้นเคยมากินทางผีจะจะไปกินจะฟังทางผี
อืม
อันใดแซ่บบัด
อันนี้ครับ อันนั้นทอดปลาซื่อๆก็ยังบ่แซ่บ
ทอดปลาซื่อๆยังบ่แซ่บ
<laughs> ทอดปลาก็บ่แซ่บเฮ็ดแนวไหนคือเฮ็ดได้นะ ปลาเนื้ออ่อนเนาะตอนนั้น
อืม
ทอดแล้วเพิ่นเอากระเทียมโรยให้
เอาไปข้างหน้าข้างหน้าด้านตก
ปลาปลาตัวใหญ่ตัดเครื่องอืม
ครบ ครบเข้าไป ได้แต่กินรสดี
จำเอือบกะเอือบบ่เป็นติ
เอ้า
เลือบรสดียังมา
มันดีอยู่บ่
คือจังไข่กว่าเก่าจกออก
จ้ะ
โอ้ย
เอาตั้งเหนือกันนะ
อ่ะ
อืม
แข็งมันไข้กว่าเก่าอยู่
โอ้ ให้กลัวอยู่อันนั้นแข็งเอาไว้เห็นไหม
ตา เออ
ยกหนาเทิงมันออกมันอันแข็งย้อนล้มทอยดี
ว่ามันตาฟ้าตัวสิออกลูกมื้อนี้อยู่บ่
บ่ออกดอกอีปอนมันมันกินหนูเลยกินหนูมันเหรอ
โอ้ยอย่าเว้าเถอะ คิดแล้วอนาถ
กินข้าวได้ดีลูก
นอน
ยังก็นอนกิน
อืมเอาละโอเค
เดี๋ยวคือก่อน เห็นบ่ น้องบอกปั๊บกันไปปุ๊บโลดบัดกระของน่ะ
ดูเป็นคนดูเป็นคน ดูเป็น โตเหม็นเด็ก ตักมัน
เอาละลูกเอาละพ่อละ มันใกล้ตาลำบากอ่ะ
อ่อนแหละ
เอาอีกก้อนหนึ่ง ครับพ่อเลยพ่อเลยครับ
ไปออกไปสั่งมุดก็ได้หรอกสั่ง ขนาดมันมันอันนี้เลย จะบ่ล้มโตตัง
อ๋อ
ระวังมันติดเด้อ
ดื้อเว้ย
<coughs> มุดออกมาทางพี่ได้
มันรอดมาอย่าง
รอดมา ตั้งมันสิโตติด
อืมโอเคตัวนี้
นั่นอันเห็นกับของอันคันน้องเฮ็ดเป็นโลดกับของเฮ็ดบ่เป็นหยัง
เขานอนโตเตียว ออกไป
อืม
ออก
โอเคจ้ะ
อืมสด
โย่น้องครับเนี่ย โอ้ย
ตาบอกว่าเองไหม
อืมมุดเข้าไปอยู่ในหันละบัดนี้บ่ต้องออกมา
ครับ
นอนอยู่หันละ
มันใช้เจ้าของบาท
โอ้ยยิงแบบนี้
นั่นมาเฮ็ดน้อง
โอ้ยว่ายัง
คันเล่นเล่นนำกันอย่าแกล้งกันเด้อตูน แม่นบ่ อย่าแกล้งน้อง
ขาได้นี่เห็นบ่
คันซั้นเซาเล่น
จะเป็นอันนี้เนาะ จักหน่อยซุ่นความลงเบิดนี่ ที่นั่นล่ะอีสิจัดหนัก นี่แซ่บแซ่บ กดเอ้ย
น้ำบ่ บ่มีไผจับหนูได้เด้อ พ่อจับ
ถ้าจะยิกเรือนยิกตูนอยู่ขามันยิกน้อง ยิกมันอยู่
อ้าว
เอามาแม่
โอ้สร้าง
นั่นเป่า
นี่ตา
แม่เศร้าล่ะ
ต้องตา
อืมน้องขอชิม
เอามานี่ แม่พ่อบ่กินเน็ตแม่นบ่
น้องขอชิมน้ำตาชิวๆว่าเป็นยังไง
ครับครับแต่เปล่า
แซ่บ
เออกระติกน้ำแข็ง
หืม
พริกแข็งเหรอ
บ่เอาเศร้าเอาล่ะ
เออ
ให้ไปไว้
ตัก จูนบอกมา
ไปเลย
เอาไว้หั่น
จูนออกมา
หลวงพ่อว่ากินธรรมะตามมา
อืม
เศร้า มันเฮ็ดอีกเก็บ เฮ็ดลองเบิ่งหันบ่เสีย
อืม
เพิ่มอีกสองคนเนี่ยพอดี
หมูตัวหนึ่ง
อืม ผู้ใหญ่อีกสองคนเนี่ยพอดีเลย แต่ตอนนี้ <laughs> สิอิ่มละ
หมู
กินไปเรื่อยๆ แต่ว่าคันมาแบบครอบครัวใหญ่ๆเนาะอีกจักสองคนพอดี
จอยมากเนี่ยพอดี จอยบอยมากเนี่ยพอดี หมูตัวหนึ่ง
คุ้มเด้อเนาะพันสองพันหนึ่งกินเบิดพอดี ลองห่อไปมันก็บ่กรอบ
อบเอาไง อบมันก็บ่กรอบบ่
บ่ครับมันจะเป็นแบบ แข็งเหนียวเลย แต่คันย่างนี่บ่แน่บ่บ่เคยลอง ย่างเตาถ่านใหม่
อบแบบเตาอันนั้นน่ะที่กรอบอยู่ดอก เตาคมนั่นน่ะ
จักเดียว
แต่ถ้าไมโครเวฟบ่กรอบ
คือมีคนย่างลงไปสิลงไปถ่ายรูปกัน มึงต้องไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำน้ำ อืม
อุ้มเด็กน้อยไปเล่นน้ำนำ
อืม
ห่วงยางอยู่บ้านเด้อบ่ได้เอามาตัว บอกว่าใส่
<laughs>
เนี่ย
ใจห่วงยางพุ่นแล้ว
มันว่าห่วงยางอยู่บ้านเด้อบ่ได้เอามามันว่า
ไหลไปพุ่น บ่จมดอกแต่หั้งไหลไปพุ่นไหลไปนำน้ำ
ไปโลดพากันลงไปสองพี่น้องยายสิไปรัดอยู่พุ่นล่ะอันซันนุมัน
มันบ่แม่นน้ำเขื่อนเดะบ่คือน้ำเขื่อน
ไปว่าต่างร้อยไปเลย
น้ำเขื่อนนี่มันบ่ลอย
มาขอบคุณมะ
ลงน้ำร้อย
ตาน่ะ
ไปหยัง
น้ำ
ครับครับ
อู้ พอเจอปวดเงี้ยว
ปวดโม้ไปพุ่น
เรื่องบ่
เนี่ยตุงมาพอต้องต้อง
เนี่ยแถวเนี่ย
หือ
ยืนไปหันโลดนี่ยืนแล้วก็ใส่โลด
อืม อืม จูนยิ้มหยังอะจูน
มันก็นี่มันก็ซีบ่คือกันมาเก็บ
จูนจะไป cover น้องเฮ็ดหยังน่ะ
โอ้ยบ่เจ็บ
มา
อืม อืมเจ็บ
เอ๊ะขึ้นบ่ได้ดอก
มึงลงไปถ่ายรูปกันโอมจักหน่อยอยู่
อืม แล้วกลุ่มลูกไปเล่น
เราก็นอนแล้วบัดนี้จักหน่อย ตามวิทยาศาสตร์ การอาหารเขาบอกแล้วจ้ะมนุษย์กินแล้วต้องนอนก่อน สามสิบนาที
โอ้ยอีหยังสินั่งไปทางอื่นสิล่ะ
เพราะว่าระบบร่างกายมันต้องย่อยอาหาร
มันสิปั่นข้าวปุ้นบ่ปั่นเขาเซากินข้าวแล้วมันแข็ง
ไปกัน หัวแล้ว ไปคือกัน อย่าเข้าไป โอ้ย ต้องบ่ได้เป็นคนบ้าที่สุด ม่วน อย่าไปไปหมองอื่น ไหนวะ
อันเบี้ยเบี้ยกินบ่อนเบิ่งจะ มันอยู่บ่เบิ่งที่ มันลอยมันเป็น
เฮ็ดอิหยังนั่น จูนจูนจูนโต๊ะสีขวมปะ
โยโยเขาก็หาซื้อหมูหน่อยตัวทอดไปเฮ็ดกินเอาเองนะเขา
เฮ้ย
<laughs>
เฮ็ดกินก็แค่เฮา
การมานี่
เฮ็ดได้อยู่เด้
ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันต้องดูหมุนไปเรื่อยๆครับหมุนเพราะว่าคันหมุนบ่เท่ากันไหม้ครับ
สามชั่วโมงพุ่น
ซื้อเครื่องย่างแนวนี้บ่
ตอนไม่ผู้นั่งเฝ้าอยู่หั่น
แม่นย่างแบบนี้
ตอนนั้นไปวันเกิดพี่เฮ็
เราต้องหมุน
ซื้อใหม่ๆเขาก็ขายอยู่แล้ว
ดผัวเราเฮ็ดให้กิน
หมุน
เก้าร้อย
แซ่บคือกัน
คู่ละสองพันบักกัน
บางคนหมุน
ผัวอีออมเอาไปเลี้ยง
หมุนอยู่จั่งซี้ล่ะเป๊กเบียร์ไปนำหมุนหมุนพอดี
ไปมีหยัง
หมูสุกบัดนี้เมาเบียร์ <laughs> ครับบ่ได้กินนำหมู่ <laughs> แต่หมุนอยู่ ม่วนลิ้นก็รินเบียร์มาให้หมุนอยู่หั้น
มานี่
ผัวพี่เฮ็ดก็เฮ็ดแซ่บเด้อ เฮ็ดเกิดวันเกิดแล้วปีใดอ่ะแต่โดน